เอาละค่ะ วันนี้ครูจะทำไข่หมกอีกนะ แต่ว่าวันนี้มาดื่มกาแฟตอนเช้ากับครูดีกว่า ซื้อกับครูหรือเปล่าไม่เป็นไรนะ แต่ว่าครูชอบจริงๆ อันนี้โฆษณาอีกแล้ว บี เอ็ม จี ค่ะ เมื่อวานใครไปฉลองฮาโลวีนลอยกระทงที่ไหน บอกครูได้นะ ครูเฉลยแล้วนะ เมื่อวานนี้จริงครูไม่ได้ไปฉลองหรอกค่ะ ครูไปเพราะบุฟเฟ่ต์แต่เติมลงไป ไม่งกเลย ต้องเอาเยอะๆ <laughs> พอเสร็จแล้ว อันนี้ครูล้างสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้มันมีช่องไฟนิดนึง เพื่อประหยัดพลังงานนะคะ เราก็ใส่ลงไปลงไปในนี้ <laughs> หม้อปิดเลย นี่ไงหม้อหม้อตั้งไว้แป๊บเดียว ตั้งไว้แป๊บเดียว เอ่อ แล้วแต่ว่าเราจะต้องการความสุกแค่ไหนของไข่อะค่ะ ครูใช้วิธีนี้บางทีครูตั้งลืมเลย มันกลายเป็นไข่ต้มอร่อยดีค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงาน เหมือนเดิม ไม้คนกาแฟ ของครู เมื่อวานพัทยา เลียบหาดค่ะ โอ้ยคนเยอะมาก กว่าที่ครูเคยเห็นในตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ย ตั้งแต่ซบเซาอะนะคะ โอ้ยเยอะมากเลย แต่จะเป็นคนไทยพวกเราช่วยกันเองเยอะ ดูรู้สึกดีมากเลยอะค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สนุกดีค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ